สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์การงานระมัดระวังอาจเกิดเหตุผิดพลาดบางอย่างที่มีสาเหตุจากความประมาทของตัวเราเองฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะทำอะไรขอให้มีสติและรอบคอบให้มากๆนะคะตอนนี้ถ้ามีความคิดอยากจะโยกย้ายปรับเปลี่ยนงานขอให้คุณพิจารณาตัดสินใจให้ดีๆคะ่ะอย่าวู่วามอย่าทำอะไรตามอารมณ์นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเสียใจภายหลังได้ค่ะการเงินถ้าอะไรที่ตั้งใจไว้ในเรื่องของการเงินถ้ารองเงินก้อนใหญ่อยู่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะถ้าคิดจะลงทุนอะไรช่วงนี้ต้องดูจังหวะให้ดีๆค่ะเพราะมีโอกาสที่จะสูญเงินได้ถ้าประมาทนะคะถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้เพียงพอนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของทิศทางเศรษฐกิจให้ดีๆนะคะ เพราะว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสูญเงินค่ะใครจะมาหยิบยืมเงินเราในช่วงนี้ต้องคิดพิจรารณาให้ถี่ถ้วนนะคะเพราะว่าโอกาสที่จะไม่ได้คืนมีสูงมากค่ะความรักสำหรับคนมีคู่ค่อนข้างที่จะราบรื่นดีค่ะแต่อาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาให้ความสนใจเข้ามาชอบคนรักของคุณนะคะหรือเขาคนนั้นอาจจะเข้ามาชอบตัวคุณก็ได้ค่ะขอให้ตัวคุณและคนรักทำจิตใจให้เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ให้มีความมั่นคงในความรักนะคะอย่าวันไหวกับคนที่เข้ามาและเรื่องนี้ล่ะค่ะจะเป็นบทพิสูจน์ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนค่ะความรักสําหรับคนโสดอาจจะต้องอยู่คนเดียวไปก่อนค่ะถ้ารู้สึกว่าไปชอบใครไปถูกใจใครก็มักจะไปชอบคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ซึ่งก็อาจจะผิดหวังได้ค่ะหรือถ้าจะเริ่มต้นคบกับใครคุยกับใครก็ต้องเช็คประวัติดีๆนะคะว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วหรือยังเพราะว่าช่วงนี้เหมือนกับว่าเราไปถูกใจใครหรือมีใครเข้ามาคุยกับเรามาชอบเราก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหายุ่งเหยิงตามมาภายหลังนะคะสุขภาพสุขภาพถือว่าแข็งแรงดี ถ้าใครกําลังป่วยก็มีโอกาสที่จะหายป่วยแนะนําให้ออกกําลังกายบ้างอย่านั่งหรือทํางานในอิริยาบทเดิมๆนานๆนะคะในเรื่องของโชคลาบจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยสร้างเอาไว้พอที่ผ่านมาถ้าคุณชอบทําบุญทําทานใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระบริจาคทานอยู่เป็นประจําโชคลาบของคุณจะดีแน่นอนค่ะมีโอกาสที่จะได้ลาบลอยมีโอกาสที่จะได้รับโชคแบบฟุกๆ แต่นั่นแหละค่ะถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยสร้างบุญกุศลอะไรไว้เลยโชคลาภของคุณก็จะน้อยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีโชคลาภก็แนะนํานะคะว่าให้ทําบุญทําทานไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจํานะคะแล้วคุณจะมีโชคลาภแน่นอนค่ะ